ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูบ้านกระต่ายส่วนตอนนี้เราอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในห้องของเล่น ปะ เดี๋ยวอย่าลืมบอกช่าง พบกับช่างสองสาวซับซ่าค่ะตอนนี้เราอยู่ในบ้านไปห้องของเล่นกันโอ้เดินชนกระจก ไป ไปห้องของเล่นกัน พี่จะไปห้องของเล่น ไปไหม
จะไปด้วย
น้องก็จะไปห้องของเล่นด้วยนะคะ ไปไปห้องของเล่นกัน
พี่
ฮะ
เดี๋ยวพี่รอหนูอยู่ตรงนี้แป๊บ
ไม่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 พี่จะเดินไปหลังบ้าน เดินไปหลังบ้านเพราะห้องของเล่นอยู่หลังบ้าน นี่นะคะน้องเราก็มาด้วยเพราะห้องของเล่นเราอยู่หลังบ้านนะคะ อึ๊บ ก็ต้องเดินวนออกไปหน้าบ้านเพราะมันไม่มีประตูทะลุ นี่ เจอแล้วค่ะ อยู่ใกล้ๆเลยห้องของเล่นของเรา เปิดเพลง นี่นะคะก็จะเข้ามาแล้ว จะเป็นห้องของเล่น นี่ก็เดินเข้าไปเลย ตื่นเต้น อ่ะ ก็เดินเข้ามาแล้วก็อยู่ จริงๆเดินขึ้นบันไดไปก็ถึงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาพบกับของเล่นที่กระจัดกระจายอยู่ตรง นี้นั่นเองเรายังต่อไม่ได้เสร็จนะคะก็ปวดหัวมากเลยอีตอนนี้ มาค่ะมาตั้งกล้องแล้วก็เริ่มก่อกันเลยรบกวนมั้งเนี่ย เฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จไม่รู้อะเออคือเราตั้งตู้เสื้อผ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนขออภัยที่ไม่เห็นบ้านด้วยนะ นี่บ้านกระต่ายของเราคือเขาเรียกว่าของเล่นอะไรนะ ของเล่น First Little อะ พูดมั่วไปเรื่อยแกะ อย่างนี้ได้ปะ เห็นไม่เห็นสิคะ ตอนนี้ขอเวลาตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ โอเคตอนนี้ก็ตั้งกล้องไม่ได้อะที่ตั้งกล้องไม่ได้อะ ทุกคนเห็นประมาณนี้ก็น่าจะเห็นนะคะเพราะน้องซูมไม่ได้เพราะทุกคนก็น่าจะเข้าใจเพราะเราถ่ายกล้องหน้าเราไม่สามารถที่จะซูมได้เข้าใจไหมคะทุกคน อืม เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยไปค่ะเราอาจจะไม่มีเพลงให้นะ เออน่าจะมีเพลงให้เดี๋ยวเราแป๊บนึง
รีรีวิวกระเป๋ากระเป๋านักเรียนของเราหน่อย
โอเคอะมีคนบอกว่าอยากเห็นกระเป๋านักเรียน นี่คือเราไปโรงเรียนเราก็ขึ้นประถมแล้วใช่ปะก็จะมีที่ลากอยู่ด้านบนนี่ อ่ะก็เหมือนกระเป๋าไปเที่ยวนั่นแหละ
แล้วหนูก็จะให้พี่รีวิวกระเป๋าของหนู ตอนอยู่สองทับหก
กระเป๋าของน้องนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้มาตรงกลางเลย เออมาเก็บด้วย
นี่ค่ะทุกคนตอนตอนเราอยู่สองทับหกเราก็จะไม่มีที่ลากนะ
น้องอยู่อนุบาลสองก็จะมีก็จะไม่มีที่ลากกันเป็นกระเป๋านิ่มๆถือไปสบายๆเลย ของเราต้องลากขึ้นชั้นสาม น้องอยู่ชั้นหนึ่งเลยแหละชั้นสองชั้นหนึ่ง ตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงละเดี๋ยว สิบห้าเหรอ อ๋อไม่มีนาฬิกาเลย สิบห้าน่าจะเป็น เอ่อสี่โมงนะคะสี่โมงมั้งอืมขอโทษด้วยค่ะที่ผมผิดก็สี่โมงเนาะ เพื่อนมายังก็ไม่รู้เดี๋ยววันนี้จะไปถ่ายเพื่อนให้ดูด้วยนะคะเพื่อนก็คือวินนั่นเอง เดี๋ยวก็เพื่อนน่าจะอับอายนิดหน่อยเพราะเราชอบเล่นกับเพื่อนมากๆเลยนะคะเพื่อนชื่อวินอยู่บ้านตรงนู้นมาข้างๆเลยซอยสี่ หน้าซอยเลยใครบอกซอยสี่ อันนี้ก็เป็นตัวน้องตุ๊กตาของเรานะคะก็จะมี
ซอยสามไม่ใช่ซอยสี่
บ้านเราอยู่ซอยสามค่ะอ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวตุ๊กตาทั้งหมดของเราแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่สามตัวนะคะน้องมีสี่ตัวค่ะ เราแป๊บนึง โอ้ยตัวที่สี่หายไปไหนอ่ะ
ตัวที่สี่ตัวอยู่นี่
นี่ ตัวที่สี่ยังไม่ได้ถอดเสื้อนะคะนี่ รวมกับคุณลุงที่มาเป็นสวนผักไปด้วยนะคะ เราอาจจะพูดเร็วนิดนึงก็ขอโทษด้วยค่ะ อ่ะ ไม่รู้ว่าน้องเรามันเอาวันนี้มาเล่นทำไม ก็เหกบาล อะ คือบ้านกระต่ายของเราเดี๋ยวเรามารีวิวเลยดีกว่าคือน้องจะมีเป็นเปียโนนะคะเปียโนอะอะตรงเนี้ยเขาจะมีเป็นแบบนี้ให้ใช่ไหมแต่บางคนอาจจะไม่มีเนี่ยมันจะเปียโนมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะไม่มีที่กดแต่อย่างนี้มันมีมันปิดเปิดได้เว้ย เนี่ยมันเคยมีซองไว้วางตรงนี้นะคะแต่เราทำหายไปละอะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กด กด ดึงดึงดึง โอเคน้องก็จะไม่มีเสียงมันต้องใส่ฐานแค่เป็นแบบเครื่องดนตรีอะไรปลอมๆเหมือนในเกมอย่างนี้แหละค่ะทุกคน ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นส่วนอยู่ในบ้านเหมือนกัน
อย่าลืมไปรีวิวจักรยานของเราด้วย
โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนของโต๊ะนะคะ อันนี้ อันนี้คือ เป็นเก้าอี้นะคะกับโต๊ะนั่นเอง เก้าอี้จะมีสองเก้าอี้ส่วนโต๊ะก็จะมีหนึ่งโต๊ะนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเตารีดที่เราสร้างเองเนาะ เตารีดนะสมมติอันนี้เป็นผ้านะคะอันจริงก็จะเป็นเป็นผ้านั่นแหละ แล้วก็รีดไปอ่ะรีดรีดแต่ก็รีดได้จริงนะคะนี่ รีดได้แบบฟินมากลื่นมาก ต่อไปชิ้นต่อไปก็มันต้องแตกมากเลยมันแตกได้นะ เดี๋ยวก็อุ้มมาไว้ตรงนี้ ชิ้นต่อไปนะคะจะแนะนำเป็นตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าเรา <coughs> ลืมเอามาแขวนเสื้อมีสองอันนะคะที่อยู่ในตู้เสื้อผ้า
เฮ้ยอะไรติดผมพี่แบบ
ไม่มีอะไรอะค่ะใครเห็นคอมเมนต์มาหน่อยอันนี้จะคือหนังยางนะคะคือเรายัดเสื้อผ้าของสามตัวนั้นไว้ในนี้แล้วเราก็ถอดไม่ได้ค่ะ อ่ะมีแขกแบบเชิญมาใหม่อาจจะมีสี่ตัวใช่ไหมก็
อืม
เอาตัวนี้มาใหม่ก็จะคือห้าตัวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกัน
โอ้ย จริงด้วยทุกคนมันติดอ่ะ อ่ะก็จะเป็นตัวของน้องนะคะน้องเป็นพลาสติกคือน่ารักมาก มาพร้อมเซตอ่าง
เฮ้ยเดี๋ยวกัน
เดี๋ยว มาพร้อมเซตอ่างนะคะ อ่ะแล้วก็สวนผักของเราน้องเผลอทำข้าวโพดตกนะคะข้าวโพดจิ๋ว ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ตู้เสื้อผ้าก็ประมาณนี้คือดินน้ำมันที่เราปั้นเองนะ นี่ดินน้ำมันที่เราปั้นเอง เฮ้ยแม่ไปทำอะไรอ่ะแม่เราไปทำอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ยพลอยแม่ไปทำอะไร
แม่ไปตัดมา
เอาไปถามแม่ดิ อ่านี่นะคะก็จะเป็นน้องกระต่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูแม่เราก่อนเฮ้ย แม่อยู่นี่ไง แม่แม่จะทำอะไรอ่ะดูแม่กันค่ะ
โอ้ยอะไรของใครเนี่ย จะถ่ายก็ถ่ายโอ้
นี่นะคะก็ออกมาดูแม่
แม่จะทำอะไรเมื่อกี้แม่จะตัดทำไม
ใครทำสายมันชิดกันขนาดนั้น
ตกใจหมดเลยอ่ะทุกคน ไปเข้าไปรีวิวบ้านกันต่อ
เอ๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์สำรองหลอกเล่นเป็นจักรยาน
อืม
เข้าห้องกันต่อ
เดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะ
ปิดประตูด้วยนะประตูด้วยนี่คือพัสดุที่
ให้พี่มารีวิวจักรยานนะ
กล่องเปล่า
มารีวิวจักรยาน
เดี๋ยวอันนี้ก่อนเดี๋ยว อี พี ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเปล่านะคะที่ ไม่ค่อยมีอะไรนั่นแหละใครเล่นอันนี้เป็นบ้างเราเล่นไม่ค่อยเป็น อ่ะก็ ต้องเดินมันแต่ตอนนี้เหนื่อยมากนะ เดินไกล อ่ะ ผ่านมาเก้านาทีแล้วนะสิบเจ็ดสิบแปดอีกเก้านาที เออ ก็เมื่อกี้นะคะเราก็จะตั้งกล้องอยู่มุมนี้นั่นเองคือ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มุมนี้มุมนี้นี่ ตรงนี้ค่ะ เออตั้งอึ๊บชึบ ตอนแรกเฮ้ย ขอโทษทีค่ะเมื่อกี้น้องเราไปถ่ายอะไรก็ไม่รู้ทุกคนก็จะเห็นเนาะว่าเราทำอะไรอยู่ นี่ ทุกคนก็น่าจะเห็นเราเนาะ นี่ก็จะเห็นอยู่ตรงนี้นะคือเราหยิบของเล่นจากข้างล่างหรือชั้นบนเนี่ยแหละค่ะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็จะมีเป็น กระจก นะคะที่สามารถส่องได้จริงแล้วก็พับปิดเปิดได้จริงนะคะแล้วก็นี่โคมไฟแต่ไม่สามารถเปิดได้นะคะ ของตัวบ้านนะคะเขาจะมีไฟมาให้สองดวง เนี่ย ตัวบ้านจะเขาจะมีไฟมาให้นะคะมันสามารถเปิดได้จริงนะอ่ะแค่กดตรงหัวมัน เนี่ย ไฟก็จะติดข้างในละแต่ตอนนี้ถ่านมันจะหมดแล้วนะคะไม่มันไม่ต้องใช้ถ่าน แบตมันจะหมดแล้วค่ะแล้วก็ไม่ต้องใช้แบตด้วยนี่ข้างในก็จะมีไฟเดี๋ยวทุกคนถ้าทุกคนซื้อมาทุกคนก็จะได้เห็นเองแหละค่ะ แล้วก็ต่อเข้าแบบเอง ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นหม้อข้าวแต่ที่แท้เป็นไฟเออ เรา ต่อไปนะคะ น้องเขาก็จะไม่ใช่น้องเขาหรอก เออหัวจระเข้ ไม่ใช่ อันนี้คือจะเป็นที่เราปั้นเองหมดเลยน้องกระต่งน้องกระต่ายอะไรคือเรามาตกแต่งแล้วก็ว่า เราประดิษฐ์เองหมดเลยนะ นี่ก็จะเป็นเต่ากับนางจระเข้เหมือนปะ ใช่ไหมมันเหมือนจิ้งจกมากกว่าแต่อันนี้เหมือนนางเต่าแสนน่ารักน่ารักมาก ต่อไปนะคะทุกคน เป็นเก้าอี้เปียโน เก้าอี้เปียโน ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นต่างๆที่เราเพิ่งจะเอามาลงนะคะน้องเป็ดแบบนี้คือ เด็กเบบีเราจะเล่นน้ำเขาจะเอาน้ำเข้าไปในปากของเป็ดอ่ะมันจะมีรูอ่ะใช่ไหมเนี่ยมีรูแล้วก็ให้เราบีบเราจะพ่นใส่หน้าเลยอืม รุนแรงค่ะต่อไปก็จะมีเป็น เก้าอี้บอกใช่เก้าอี้กินข้าวไหมทำไมสวยจังไม่ใช่เก้าอี้กินข้าวค่ะน้องเป็นเก้าอี้สำหรับตกแต่งหน้า ก็จะมีเป็นเก๊ะใส่อุปกรณ์แต่งหน้าแต่เขาก็ไม่มีนะคะให้เราใส่เอง ต่อไปอยากกินรีวิวมาก โคมไฟค่ะที่สามารถถอนหัวน้องออกมาได้แล้วก็ ต่อกลับเข้าไปอึ๊บชึบอึ๊บชึบต่อกลับเข้าไป แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ให้นะ นี่ แล้วก็เราไปดิดหมอนมาเองเพราะว่าน้องเอาไปทาสีเมจิกอะไรหมดแล้วจริงๆเขามีผ้าผมให้มีผ้าปูที่นอนให้ เราก็ไปสร้างมาเองนะคะ นี่กระดาษทิชชู่มาทำก็ได้อยู่เด้อ แล้วก็ ไม่หมดยังอ่ะทุกคนอ่ะเมื่อกี้ที่เรารีวิวน้องต้นกล้าไปนะคะก็จะมีผักของน้องต้นกล้าก็จะมีเป็นแบบสบู่สบู่อะไรที่มา ที่จะมาใช้รวมกับ น้องบ้านกระต่ายนะคะก็จะมีเป็นแบบเอ่อโลชั่นโลชั่นอาบน้ำ ครีมนะคะอันนี้คือครีม ยาสีฟัน แก้วแปรงสีฟันแล้วก็ที่ขัดตัว อันนี้เอาไว้เล่นกับน้ำ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะผ้าเช็ดตัวเนาะก็อัดลนหน่อยเพราะของมันเยอะหน่อย ไหนละ นี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบสายฝักบัวปิดเปิดอะไรประมาณนี้ อึ๊บ อึ๊บ ก็จะเป็นฝักบัวนะคะแล้วก็ สายปิดเปิดที่เก็บฝักบัวฟองขัด แล้วก็มีอะไรที่เราแอบเอามาใส่ ก็จบถึงแค่นี้เฮ้ยยังมี pop it ไอติมเดี๋ยวมา รีวิว อี พี หน้านะคะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวเด้อ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวเนาะบ้านน้องกระต่ายนะคะแต่ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่า เอ่ออันนี้จะเป็นของเราคือ เป็นของที่เรายังไม่ได้ประกอบนะคะว่าส่วนผักอยู่ก็จะไปรีวิวต่อไป ประกอบต่อไปประกอบต่อไปรีวิวต่อไปคือจะเราก็จะค่อยทยอยของเล่นถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เฮ้ยลืมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ